เราสามารถพิมพ์อะไรลงไปก็ได้เลยนะคะ เช่นตอนนี้เรากำลังเล่นเกมอยู่ เพื่อให้คนที่เขามาส่องนะคะ เขาจะได้รู้ว่าตอนนี้เราทำอะไร ก่อนชมคลิปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ รู้ไหมคะว่าตอนนี้Facebook มีฟีเจอร์ใหม่นะคะ เราสามารถตั้งสถานะบน Facebook ให้เพื่อนรู้ได้นะคะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ให้เราเลือกตั้งสถานะตรงนี้ จากนั้นนะคะมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ เราสามารถพิมพ์อะไรลงไปก็ได้เลยนะคะ เช่นตอนนี้เรากำลังเล่นเกมอยู่ เพื่อให้คนที่เขามาส่องนะคะ เขาจะได้รู้ว่าตอนนี้เราทำอะไร เหมือนเป็นการบอกสถานะว่าตอนนี้เราเล่นเกมอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราพิมพ์แล้วเราใส่อีโมจิขึ้นไปด้วยก็ได้ค่ะ ซึ่งอีโมจิก็จะมีมากมายเลยนะคะ ให้เพื่อนๆลองเล่นดู เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองรูปนี้นะคะ มันก็จะแสดงข้างๆรูปเราเลยนะคะ แบบนี้เราก็กดอัปเดตไปเลย เนี่ยค่ะ พอเรากดไปแล้วมันก็จะโชว์ตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยากเปลี่ยนสถานะก็ได้นะคะ แค่เราแตะที่สถานะเดิมของเรา แล้วกดลบ เราก็สามารถเปลี่ยนสถานะได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปตั้งสถานะกันดูได้เลยนะคะ